สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้พี่ชูมีสาระดีๆ มา บอกเพื่อนๆในช่องนะครับ หลายๆ คนเล่นกางเกง Levi กันมาต้องนานแล้ว ไม่รู้เลยว่า Levi ที่เขาเรียก Levi 501 Levi 511 Levi 527 ก็คือรหัสตรงนี้นะครับ มันจะมีรหัสตรงนี้ใช่ไหม527 Levi 511 Levi 505 เนี่ย มันบ่งบอกอะไร เดี๋ยววันนี้พี่ชุมี คำอธิบายมาบอกเพื่อนๆในช่องนะครับ ว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือ
Wow.
Levi นะครับ ถ้า original Levi ที่ผลิตรุ่นแรกก็คือ Levi 501 นะครับ เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ ผลิตถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปี 1890 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิด ถ้าใครจำได้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ประมาณปี 80 นะครับ คือจะผลิตเป็นรุ่นแรกเป็น 501 นะครับ พอกาลเวลาผ่านไปนะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับทรงกระบอกต่างๆ ก็นิยมเข้ามาของแบรนด์อื่นๆก็ทำเป็นกระบอกเล็กกระบอกกลางกระบอกใหญ่เข้ามาเยอะแยะมากมาย Levi ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ต้องเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับรหัสตรงนี้ก็เลยเปลี่ยนนะครับ สมมุติวันนี้ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆของรหัส ของแต่ละรุ่นมันบ่งบอกว่าเป็นกระบอกประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็คือรหัสตรงต่อท้ายนี่รุ่น 501 527 511 เนี่ย คือรหัสทรงของกางเกง เช่นนะครับ สมมุติเราอยากได้กระบอกเล็กนะครับ มันก็จะเป็นรหัส คล้ายๆกันหมดเลย Levi 510 แบบ skinny เดฟเดฟ Levi 511 กระบอกเล็ก Levi 513 กระบอกใหญ่ขึ้นมานิดนึง Levi 514 ก็ยังคงกระบอกเล็กผ้ายืดอยู่ ก็เป็น feel กระบอกเล็กก็จะต่อท้ายด้วยถ้าคร่าวๆก็จะมี 11 12 13 14 16 14 ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกระบอกเล็ก ส่วนถ้าเป็น Levi 502 นะครับ ก็จะเป็นกระบอกใหญ่มานิดนึง เป็น modern หน่อย 502 504 503 ก็เป็นกระบอกที่มันใหญ่กว่ารุ่นคลาสสิก 501 หน่อย 501 เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ เป็นรุ่นคลาสสิกเลยอะ เก่าๆก็ต้องเล่น 501 กระบอกเขาจะไม่ใหญ่มาก แล้วก็จะมา modern ขึ้นมาอีก เป็นแฟชั่นขึ้นมาเยอะนิดนึงก็จะเป็น Levi 505 นะครับ แต่ถ้าเกิดไปตระกูล Levi 559 ก็จะไปกระบอกใหญ่เลย 569 เป็นกระบอกใหญ่เลย ก็จะเป็นแบบ นิวแบบขากระบอกใหญ่ๆเลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ feel ออกขาม้าก็ 527 ประมาณเนี้ย 527 526 ก็จะเป็นขาบานหน่อยๆ อันนี้นะครับก็พี่ชูก็เอามาอธิบายให้หลาย ๆ คนที่ข้องใจอยู่ ได้หายสงสัยว่าไอ้รหัส Levi ข้างหลังเนี่ยมันคืออะไร หลายคนมาคอมเมนต์ในช่องเยอะมากว่าพี่ชูไอ้รหัส 1515 502 เนี่ยมันคืออะไร ก็คือจำไว้ง่ายคือรหัสตรงนี้คือ ทรงของกางเกงนั่นเองนะครับ ก็เรื่องทรงกางเกงก็ อธิบายไปเบื้องต้นแล้วส่วนใครอยากรู้รหัส ใครอยากรู้รหัสที่ มันชัวร์ๆเนี่ยก็เข้าไปเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับส่วนใครมีสาระดีๆหรือให้ทำคลิป แบบอื่น ที่เป็นประโยชน์ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับวันนี้ โอเคนะครับพี่ชูลาไปก่อนถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ